คลิปแรนดอมนะคะ ไม่บังเอิญเลยค่ะที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณสำหรับคนที่เลื่อนมาเจอเศษนาทีลงท้ายด้วย ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะคะ มา มาดูไพ่กันเลยค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าความขัดแย้งหรือการทะเลาะวิวาทไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ จงเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาที่ไม่ใช่ความรุนแรงนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีการโต้แย้งกัน หรือมีความไม่เข้าใจกัน หรือเกิดความไม่ไว้วางใจกับใครขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ อ่า ใบนี้ติดมาด้วยนะคะ หมายความว่าอย่างไร ให้คุณนะคะ หันมาโฟกัสอยู่กับงานที่คุณกำลังทำจะดีกว่าการโต้แย้ง การโต้เถียง หรือการทะเลาะนะคะ ให้กลับมาโฟกัสหรือทำสมาธิสนใจในงานของคุณในหน้าที่ของคุณ ให้ความสนใจของคุณทั้งหมดนะคะ โฟกัสมาที่สิ่งเดียวที่คุณกำลังทำอยู่ นั่นหมายความว่าอยู่กับปัจจุบันค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ มาขออีกใบค่ะ อ่า ปิดจบด้วยใบนี้เลยค่ะ ดวงจันทร์ ไอสิ่งที่คุณมองเห็นอยู่นะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ หรือมันอาจจะเป็นภาพลวงตานะคะ ที่ทำให้คุณเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้นะคะ ยังไงนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ขึ้นเตือนให้คุณนะคะ เลือกใช้วิธีแก้ปัญหาที่ไม่ใช่ความรุนแรงค่ะ อ่า น้อมรับคำทำนายนี้ ไลค์ เม้นแชร์ กดติดตามไว้ค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณ